อย่าบอกนะ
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 ตูม
คนสุดเข้าตัวเองนะตอนเนี้ย
อุ้ยเหี้ยเฮ้ยนับนับไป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 
พี่ตัวอีกใบหนึ่งนะ
เดี๋ยวนับนับอีกใบหนึ่งอย่าไปหาย
พี่บ่าวพี่บ่าว
ไม่น่าไปเตือนเขาเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เห็นไหมบอกเลยไอ้น้องพี่อ่ะมันมีการเยอะ
เมียวเมียวเมียว
เนี่ย
อยากจะฆ่ากูใจจะขาดดีนะที่กูขอความช่วยเหลือไป
สวัสดีครับพบกับออฟฟิศซิ่ง ไม่แค่นั้นวันนี้เราอยู่กับคนเดิมครับผม STAYGO
โกเซ่
วันนี้เราอยู่ที่บอร์ดวิลครับผม
ที่ไหนที่ไหน
เมเจอร์ปิ่นเกล้าชั้นหนึ่งครับผมอาหารอร่อยราคาถูกเป็นกันเองครับผมวันนี้เรามากันในเกมเหมียวระเบิดเถิดเทิง
เป็นเกล้า
โอเคไปฟังกติกากัน
เหมียวระเบิด เกมนี้ไม่มีคำว่าเพื่อน
เกมนี้ผู้ชนะคือผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายจากเหมียวระเบิด ซึ่งจะเป็นเกมที่ใช้การ์ดเป็นตัวตัดสิน เมื่อถึง turn ของผู้เล่น เราจะสามารถเล่น action ของการ์ดกี่ใบในมือเราก็ได้ เมื่อเราเล่นจบ turn แล้วให้ทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบ แต่ถ้าจั่วได้การ์ดที่มีสัญลักษณ์เป็นรูประเบิดแบบนี้ ผู้เล่นคนนั้นจะต้องออกจากเกมไป เว้นแต่เพียงว่าถ้าคุณมีการ์ด Defuse ซึ่งเป็นการ์ดปลดระเบิด ก็จะสามารถใช้การ์ด Defuse เพื่อให้อยู่รอดในเกมถัดไป และเมื่อทิ้งการ์ด Defuse แล้ว ผู้เล่นจะต้องทำการสอดการ์ดเหมียวระเบิดกลับเข้าไปในกอง ซึ่งสามารถสอดไว้ตรงไหนก็ได้ เพื่อให้เกมนั้นดำเนินต่อไปเรื่อยๆ โดยเกมนี้จะมีการ์ดหลายใบที่มีความสามารถไม่เหมือนกัน ซึ่งความสามารถพิเศษในแต่ละการ์ดนั้นจะเป็นตัวช่วยลดความเสี่ยงที่เราจะเจอเหมียวระเบิดนั่นเอง พูดง่ายๆ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราไม่เปิดเจอการ์ดระเบิดนั่นเองครับ ความสามารถพิเศษของแต่ละการ์ด การ์ด Skip เมื่อเราใช้การ์ดใบนี้ หลังจบ turn เราไม่ต้องจั่วการ์ด การ์ด Nope เมื่อถูกเปิดใช้งาน จะทำให้ action ต่างๆ ของการ์ดที่ใช้งานไม่มีผล ยกเว้นแต่การ์ดเหมียวระเบิดกับการ์ดกู้ระเบิดจะไม่สามารถใช้ Nope หยุดยั้งการใช้งานได้ และนอกจากนั้นการ์ด Nope ยังสามารถใช้ action กับผู้เล่นคนอื่นได้อีกด้วย See the Future การ์ดใบนี้เมื่อถูกเปิดใช้งาน จะสามารถมองเห็นการ์ดในกองได้ สาม ใบทำให้เราสามารถเห็นได้ว่าในอนาคตข้างหน้าอีก สาม ใบจะเป็นอย่างไร การ์ด Attack เมื่อการ์ดใบนี้ถูกเปิดใช้งาน ผู้เล่นที่เปิดใช้งานนั้นไม่ต้องจั่ว แต่ผู้เล่นคนต่อไปของเราจะต้องทำการจั่ว สอง ใบ Favor การ์ดใบนี้เมื่อถูกเปิดใช้งาน จะทำให้เราสามารถขอการ์ดจากผู้เล่นคนอื่นได้ โดยเขาจะเป็นคนเลือกให้ว่าจะให้การ์ดใบไหนกับเรา การ์ด Shuffle การ์ดใบนี้เมื่อถูกเปิดใช้งาน จะสามารถทำการสับไพ่ในกองได้ หนึ่ง ครั้ง ส่วนการ์ดที่เหลือจะเป็นการ์ดที่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์เฉพาะตัว แต่ก็สามารถสร้างเอฟเฟกต์ได้ เช่น หนึ่ง ถ้าผู้เล่นสามารถเก็บการ์ดที่ซ้ำกันได้ สอง ใบ จะสามารถสุ่มเลือกการ์ดบนมือของผู้เล่นคนอื่นได้ หนึ่ง คน สอง ถ้าสามารถเก็บการ์ดที่ซ้ำกันได้ สาม ใบ จะสามารถบอกชื่อการ์ดที่ต้องการ และถ้าหากผู้เล่นคนนั้นมีการ์ดที่คุณต้องการ ผู้เล่นคนนั้นจะต้องทำการส่งมอบการ์ดใบนั้นโดยทันที และถ้าหากว่าผู้เล่นคนนั้นไม่มีก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ สาม ถ้าผู้เล่นสามารถเก็บการ์ดที่ไม่ซ้ำกัน ห้า ใบ จะสามารถหยิบการ์ดจากกองที่ทิ้งไปแล้วได้ หนึ่ง ใบ ขั้นตอนในการเล่นเกม หนึ่ง แยกการ์ดเหมียวระเบิดและการ์ดปลดระเบิดออกมาก่อน หลังจากนั้นให้สับกองการ์ดที่เหลือ แล้วแจกให้ผู้เล่นคนละสี่ใบ จากนั้นแจกการ์ดปลดระเบิดให้ผู้เล่นคนละหนึ่งใบ สอง สับการ์ดเหมียวระเบิดเข้าไปในจั่วจำนวนเท่ากับผู้เล่นและลบด้วย หนึ่ง เช่น ถ้าคุณเล่น สาม คนก็ใส่การ์ดเหมียวระเบิดไป สอง ใบ ถ้าคุณเล่น สี่ คนก็ใส่การ์ดเหมียวระเบิดเพิ่มไปอีกเป็น สาม ใบ และหลังจากนั้นก็เริ่มเกมได้เลย
เป็นยังไงครับผมกติกาง่ายๆอีก ครับผม
ง่ายมากครับผม
มาเราแจกไพ่กันในมือทุกคนแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเล
เลย
แก่สุดหยิบก่อน
ใครอ่ะ
ถ้าเอาตาม manual คือคนที่เลี้ยงแมวได้เล่นก่อน
อ้าวไปคนที่เลี้ยง
เอาหนูก็เลี้ยง
พี่ให้น้องก่อน Lady first
นี่กูมั่วได้ประเด็นนะ
อ้าว
แต่ว่ามันดู make sense ดีไงมันเล่นเกม
แมวแมวแมว
เนี่ย
เล่นก่อนไง
เกมไวเกมไวเกมไว
มีมีมี
ก็ต้องใช้
แต่ว่าตาหน้าไม่มีโอกาสแล้วไง
แต่มันเก็บไว้ตรงไหน
อ่ะคนต่อไปครับ
ขอดูอนาคตก่อน
เฮ้ยดูไหม
ขอดูเธอหน่อย อาการเป็นยังไงครับพี่
ปกติดีปกติดีแล้วต้องตรวจได้ปะ
พี่ใช้อะไรเพิ่มไหม
ไม่ใช่ครับ
งานจั่ว
แต่เขาไม่เห็นอะไร
จวดเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่แหละอันนี้แหละตู้มเลยพี่เบสตู้มเลย
ตู้ไหม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แสดงว่ากี้อะวางไว้เกินสามใบนี้
กี้มันเล็งมาทางกูนี่แหละ
มันนับคน
เปล่าหนูหนู fair game อยู่แล้วหนูเอาไปสับ
เออ
จะสับกองได้
จั่วก่อน
ต้องจั่วก่อนต้องจั่วก่อน
จั่วแล้วจบ ถ้าจบเธอไหนคือจั่ว
จั่วแล้วจบไปดี
อ้าวเขาบอกจั่วก่อน
ใช่กูพูดเลย
แล้วพี่นัทไม่ได้เล่นอะไรเลย
โอ้โห
เต้าเลยเต้าอะไรขนาดนั้นวะ
ใช้ double มัน
ใช้ทิ้งการ์ดสองใบที่เหมือนกันขโมยการ์ดจากผู้เล่นคนหนึ่ง
ขโมยการ์ด
หนึ่งใบ
พี่ตอม
ดูคนเดียวเลยมั้ง
ตามพี่ตอม
ใช้สับกอง
สับกองครับ
ให้นัดสับสงสาร
เออ
ถ้าพี่พี่นัทสับ
เฮ้ยไม่ใช่
พี่ตายนะตายด้วยมือพี่นัทเลยนะจั่วครับหนึ่งสองฮึบ
ไม่ตู้
ระเบิด
กี้คนเดียวที่ตูม
เพลงโคตรเก่าอ่ะ
การทิ้งการ์ดคู่นะครับอันนี้ผมจะบอกทุกคนก็คือไอ้การ์ดแมวป่าเนี่ยที่ไม่มีลูกอะไรเอ่ยนะมันสามารถใช้คู่กับการ์ดใบอื่นเพื่อแบบใช้เป็น combo ได้ ในการขโมยการ์ดจากผู้เล่นคนอื่นหนึ่งใบขโมยแก้ว สุ่มหยิบมาหนึ่งใบ
นั่นแหละ
อึ๊บ
แก้วแม่งเต็มข้อเลย
ของดีและ
น้องอิสเอายางยางยาง
จั่วหนึ่งใบ
หนึ่งใบ
มาน้องอิสเจอครับ
ปิด turn
น้องจะใช้การห้าใบ
โห
อุ้ย
โอ้เอานั้นเหรอ
ใช่ น้องอินจะเอาใบนั้นแหละ
ตอนนี้เขามีรีวิวสองใบ
จบจบ turn
ก็ได้ใช้เลยอ่ะ
ตูม
อ๋อยา
แล้วไป
ตัวจริงมาแล้วตัวจริงมาแล้วตัวจริงมาแล้ว
ทิ้งการ์ด
เออ
ข้ามสองใบ
โอ้
skip
เพื่อจะเอาการ์ดกู
ไม่ถ้าแต่ถ้าสามใบอ่ะ คือบอกว่าให้เอานี้มาให้เราได้เลยถูกป่ะ
ใช่
เหี้ยขอดูอนาคต
คือสามารถเปลี่ยนอนาคตเปลี่ยนได้
อ่าเปลี่ยนอนาคต
จั่วสามใบแล้วสลับการ์ดได้
สามใบ
ไม่เปลี่ยนได้ไหม
ได้
เออมันนับคนแล้ว
เอาแล้ว
ต้องจั่วหนึ่งใบอยู่ดี
จั่วแล้วนะ
ไอ้กี้
จะบอกนะ
บอกนะ
อย่าบอกนะ
กูถึงกับต้องใช้รีวิวเลย
โอ้ระเบิดเวลา เอาสีดำเข้าไปใส่ในกองตรงไหนก็ได้ เอาไม่ต้องให้คนอื่น
คือพี่เบสเลยใบแรก
กูเลยไม่ไม่มั่นใจมาเหมือนกัน ดูหน้ามันซื่อ
ดมก่อนได้กลิ่นดินปืนไหม
ๆไม่ค่อยมั่นใจเว้ยตอนนี้ ไปดูอนาคต
อนาคตขอดูก่อน
รักพี่ผมไม่ทำอะไรพี่หรอก
โอ้
แตกเนี่ย
ไม่ยัง
อ๋อ
ทิ้งสามได้ไหม
ทิ้งสามที่ชื่อเหมือนกันสามารถขโมยการ์ด
ที่เป็นขอบขาวใช่ปะ
จริงๆไม่จำเป็น
ขาวเหมือนกัน
ขอแค่เหมือนกัน
ชื่อเหมือนกัน
ขาวไม่ขาวก็ได้
รูปเดียวกันอ่ะพูดง่าย
อะไรอย่างนี้ได้
เออรู้เดียวกันรู้เดียวกัน
ชี้หนึ่งคนแล้วก็พูดชื่อหนึ่งชื่ออยากได้การ์ดอะไร
เลยเขารู้เลยว่าถูกมี
ก็ต้อง make sure ก็ต้อง make sure
เอาเลยจ้ะ
เพราะกูไม่รู้ว่าอนาคตกูอ่ะจะโดนอะไรเพราะทางนี้แม่งชงมาแบบ
ไอ้นัทก็ไม่ได้
มี defuse สองใบเหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่โดน
แล้วทำไมทำหน้าเหมือนโดน
แล้วคือเชียเอ้ยไม่โด
แล้วคือทุกคนอ่ะไม่ต้องมาเล่นกูเลยนะ
เมียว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 
เมียวเมียว
เมียวเมียว
เมียว
โจ้จากกูไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่เบสเห็นแล้วนี่
ทำอะไรไม่ได้
เพลงมันไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ไม่หรอก
โอ้ยกี่เพลงขนาดนี้ไม่น่าติดหรอก
ไม่เอียเวอร์
เออ
ไปแก้ว
แก้ว
ก็ล็อกเป้าไปดิ
ต่อมาทำอะไร
ล็อกเป้าโจมตีใช่ไหมก็คือคนที่โดนในแก้วไซส์ใส่ใช้
ใช่ใช่
คนที่โดนในแก้วใช้ใส่เล่นสองตา
พี่ตอม
พี่ตอมต้องเล่นสองตา
เอาถ้ากูเบิ้ลไปตรงนั้นอ่ะกูต้อง
มีนกไหมมีนกใช้ได้นะมีนก
ไม่เอาอยากเล่น
เออ
ไอ้นัทเอามาใบนึง
อุ้ยมันหน้าเหมือนพี่เบสเลยอุ้ยมันหน้าเหมือนพี่เบสเลย
ขอให้เจ้าโชคดี
ยอมจ้ะ
ยังไงต้องจั่วสองใบ
จริง
อันนี้คือใบที่หนึ่งฮึบ
แล้วกัน
อีกใบนึง
เหลืออีกใบหนึ่ง
ว้าว้า
อ้าว
แล้วไม่มี
ไม่มีฟิว
เมียวเมียวเมียว
เย้
ผมจะใช้การ์ดดูอนาคตสักหน่อย
อ่า
อนาคตมืดมน
เตรียมการ์ดก่อนเลยพี่หมาย
โชคดีนะ
เราเราไม่หวั่นไหวอยู่แล้ว เราเราข้ามเลย
อ้าว
ให้ไหวไปก่อนเลย
เราไม่หวั่นไหว
ดูทรงละ
เปลี่ยนอนาคตละ
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วเธอจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้
อุ้ย
ปะเนี่ยมันติดกันเลยเหรอ
ไปเหรอ
บ้า
ของเก่งของเก่ง
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนยัง
เปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เหี้ยสองใบติดสองใบติดอ่ะ
กลิ่นมันชัดมากกำมะถันน่ะ
อ่ะสุ่มจากนั้นสองใบ
เอ้านะเฉย
เฮ้ยถูกป่ะถูกป่ะถูกป่ะ
ถูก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 
มันไม่เหมือนกันตรงไหน
ไม่ไม่สองใบนี่หว่านั่นน่ะ refill อะ refill อะ
ขอให้โชคดี
แต่ว่าแสดงว่าในกองยังไม่มีไม่
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ใช่ไม่มีแล้ว
โจมตีฮะโจมตีพี่เบส
พี่เบสเล่นสองตาติด
ข้ามไม่ใช่อะไรวะนกอะไรวะบายเหี้ย
สีแดงสีแดง
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่
นกนกเจอนกได้ปะ
ได้
นกเจอนกได้
อ้าวนกบวกนก
มีไหมมีนกไหม
เป็นนกตัวใหญ่
เป็นบันปลื้อแล้วนี่
แล้วพี่เบสต้องจั่วสองใบ
โอ้โอ้
เ
อ่ะไอเขียวเนี่ยลงกองทิ้งไอดำนั่นน่ะไปใส่กองตรงไหนก็ได้
เอาแล้วท่านผู้ชมครับ
จังหวะนี้นะครับดูการตัดสินใจของพี่เบสดีๆนะครับว่าเขาจะเอาระเบิด
บดสุดอ่ะไอ้สัตว์บดสุดจริงบอกเลยบดสุด
บดสุดเข้าตัวเองนะตอนเนี้ย
อุ้ยเหี้ยเฮ้ยนับนับไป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 
ตัวอีกใบหนึ่งนะ
นับนับอีกใบหนึ่งอย่าไป
พี่บ่าวพี่บ่าว
ไม่น่าไปเตือนเขาเลย
จะใช้อะไรไหมคะ
อันที่สองทำอะไรดีครับ
ข้ามตัว
อ่า
พี่นัท
ข้าม
อุ้ย
มึงมีนกเปล่า
ขออนุญาตสับกองครับ
ให้ดีให้ดี
ตอนนี้เหลือเหลือเบิดเจ็ดใบ
เพราะเขาปลดไง
ผมไม่สองอ่ะ
น่าจะไม่ผิด
อีเหลือให้น้อยที่สุดละเอาให้ได้
เอาให้ได้
ขอหน่อยแล้วกัน
เออ
งั้นแสดงว่าใบสุดท้ายไปนั้น
งั้นขออีกใบหนึ่งแล้วกัน
อุ้ย
อุ้ย
โคตรโหด
เฮียมึงเอาเมคชัวร์ดีกว่าไอ้สัตว์เอ้ย
โคตรโหดอ่ะ
แสบแสบมาก
อันนี้คือ
นี่แหละจะมานี่แหละ
กูโกเวรกรรม
เพราะว่ากูไม่มีสักใบเลย
เมียวเมียว
เรียบร้อย
ไม่เหนียว
ใช่ไปเยอะได้เปรียบ
อุ้ยเฮียอะไรก็ตายกัน
ไอแพ็ค
เอาโดนโจมตีสีม่วงเปลี่ยนอนาคตคือ
บอแล้วเรียกทำไม
เอาผมได้จั่วสองใบนะ
โอเคแสดงว่าใบที่สามนั้น
ไม่รู้
เป็นขยะเลย
เป็นใบที่สาม
แล้วไม่มีสิทธิ์เลือกด้วย
สู้นะอิด
คุณไม่มีสิทธิ์คุณต้องจับอย่างเดียว
เออว่ะไอเดียดีว่ะ
เชื่อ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 
ไม่ใช่ว่าเล่นสองตา
ไม่อันนี้ผมโดนกระทำไง
เออ
พี่โอกะ
เฮ้ย
หนูขอหยิบจากพี่โอ
ไม่พี่ไม่
ไม่ให้หยิบ
ขยันมีเยอะจังไว้โอ
งั้น
เดี๋ยว
ไม่เหรอ
ล็อกเป้าโจมตีเบส
เอ้า
ล็อกเป้าโจมตีเก้เก้เก้
เออเนี่ยน่ากลัว
ตัวใต้กอง
จั่วก่อนหนึ่งใบนะ
อ่ะจอหนึ่งใบจอหนึ่งใบก่อน
ใต้กองมันมีปะวะ
ไม่แล้ว
มัน
มี
รออะไรอ่ะพี่เพิ่งจะสับไปแล้ว
พี่เพิ่งสับไป
ไง
มันสับไพ่นะอ่ะดู
อ้าวนี่ไง
เวรกรรมล้วน
เรียบร้อย
เมียวเมียวเมียว
เหมือนระเบิดเฉียดผมไปเฉียดผมมาไงไม่รู้
ตา
งั้นก็วนไปที่ตาพี่โอเหมือนเดิมตอนแรกเหมือนพี่โอจะรอดแล้ว
สะสมให้ก่อนนะ
ขนลุกไปหมดเลยนะ
โอ้ม
เฮ้ยทำไมเขาดวงดีจังวะ
เดี๋ยวไอ้นี่ตัวนี้โดนดีจริงไอ้ตัวเนี้ยดูเกมสีมันดิ
ขอไพ่จากแก้วหน่อย
อันนี้คือสองใบป่ะ
สาม
สามเลยเหรอ
ครับผม
อุ้ยขอชื่ออะไรครับ
รีคิวรีคิว
ดีฟิว
ฟิว
เติมน้ำซะแล้ว
แก้วมือในมือมีกี่ใบ
สามใบ
เอาขโมยแก้วหน่อยขอใบช่วยหน่อย
ให้เขาไปใบหนึ่งอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
เออจริงโอ้โหโชคดีว่ะไอ้แก้วจบ
ใบถึงจะเลือกชื่อได้
เทิร์น
วัดดวง
โอ้โอเค
จบเนาะ
แล้วมันเล่นต่อได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ มึงชอบเอียดแม่เอ้ย
คนที่ไม่เคย
ไอตอนปรึกษาดันเสือกไม่ให้คำตอบที่ตรง
สองใบขอจากมือ
มา
แมวเป่าแมวเป่า
คนตาย
ไอ้เหี้ยพอว่างแล้วเป็นวิญญาณจ้ะเดี๋ยวปูแค่คนเยอะ
ไอการที่มีไพ่เยอะไม่ได้แปลว่ามีไพ่ดี
ไป
โอ้
หนึ่งสอง
โอเค
ส่วนใหญ่จะใบเดียว
หนูมีใบหนึ่งนะ
ใบเดียว
ไอ้แก้ว
เออ
เอามาใบหนึ่ง
อะไรก็ได้
หมดกองหมดมือแล้ว
จะปล้นมึงจวนหนึ่งใบปึ๊บรอด
รอด
เอาแล้วอิดเอ้ย
ทำอะไรไม่ได้ด้วยตอนนี้
ไม่แน่นะ
โอ้เศร้าเลย
มันยังไม่ออกเหรอ
ต่อไป
ไม่โดไม่โด
ไม่ใช่คนอื่นอะไรก็ได้
ครับผมนะ
เหนียวจังไว้สัตว์อยู่แม่งอยู่ล่าง
ขอปลดระเบิดจากสมโอ
เชี่ยแล้วก็เหลือใบเดียววะเนี่ย
มีใบเดียวไม่เคย
มีสองใบ
ต้องจ่วย
ต่อทีเวส
โอ้เหมือนได้ใช้เลย
ปริศนา
เวลา
เฮ้ยเอาแล้ว
ไอโอขอ
เฟี้ยวสัตว์
ฟิว
เอาของขึ้นไป
อ๋อ
โอ้พี่สองเหรอ
เอาไปไหนนะ
พี่สองเหรอ
มีใบเดียว
มันเป็นอย่างนี้
โจมตี
ไม่มีไม้เหรอ
ตา
ไม่มีไม้เหรอ
มีนกเปล่า
มีแต่ไม่ใช้ ขอใช้สุ่มมานี่ก่อนพีเอส
โอ้ยจะเอาจากชีวิตนี้
สุ่มด้วย
เดาให้ได้
ไม่ไม่สุ่ม
ไม่ผมต้องต้องหยิบเองสิ
ซูม
ที่ต้องการไพ่อ่ะ
พี่จะให้อะไร
ที่ต้องการไพ่
เร็วๆ เปลี่ยนอนาคต
อุ้ยอาจจะพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตหรือเปล่า
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส
สรุปไอ้เหี้ยเป็นระเบิดสามอันทำไงอะ
แน่นะเพราะเมื่อกี้ตอนผมทำอะผมได้ระเบิดสองใบนะเห็นนะ
เออ
สับเสร็จแล้วนะ แล้วก็จั่วสองใบ
ว้าวแก้วมึงเห็นเขาไหมเขาสลับแบบไม่คิดอะแบบไม่ลังเลอะ
เขาจะเอาการ์ด
ใช่
ดีไปหรือเปล่า
จดใบเดียว
reaction เมื่อกี้
มันโดนโจมตี
ใช่มันมันดูแบบไม่มีอะไรว้าวๆก็เลยเอาการ์ดดีๆไป
จริงไหมเนี่ยจริงใจไหมเนี่ย
พูดให้มันเป็นคอนเทนต์ไป
โอ้ย
เมียวเมียว
อาร์ ไอ พี แก้ว อาร์ ไอ พี เฮ้ย
มีเหรอ
เมียว
ลุงนี้ขอไอ้แก้วดีกว่าวะ
ไอ้ที่ไม่ได้ไงวะ
มันนั่งเงียบเลยตอนมันได้อะ
จัวเลยอย่าไปกลัวไอ้แก้วอ่ะมันไม่วางยาผมหรอกนับสามสอง
สามลูกนั่นน่ะ
ตูมตูมตูม
จะไม่เหลือเหี้ยอะไร
ตอนนี้ส้มโอมีสามใบแล้วรู้ป่ะ
ก็ยังรอดมาได้นะ
จริง
ไม่มีแล้ว
จริงๆตอนนี้ส้มโอมีสามใบแล้วทุกคน
ไม่มีจะไปเอามาจากไหน
โอ้โห
เออว่ะ
ข้ามหรือเล่น ถ้าเล่นก็คือจั่วซึ่งจั่วไม่มีอะไรป้องกันตัวเอง
แต่ใบให้ว่าเมื่อกี้ระเบิดเอาไว้กลาง
เฮียระเบิด
เออถึงต่อให้ใช้ไม่ใช้มันก็
เออ
เดินเรื่อยๆ
ขำขำขำ
ตูม
ใช่
ไม่ใช่ของฉัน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 
จากการนี้
ข้ามเมื่อกี้เขาตาย
อันนี้ไม่โดน
ใช่
โชว์เป็น พี่บ่าวเล่นยังไง
แบบเอ้ยเห็นไหมมันไม่โดนไอ้ตัวนี้มันได้ defuse
ตามพี่เบส
ไม่มีอะไรเลย
ไป
แน่นตับ
สามใบคือเรียกเรียกร้องได้เลยใช่ไหม
เลือกได้เลย
รีบเปลี่ยนเหรอ
ว่ะเขาแบบยังไม่ได้ action แรกๆเขาว่า action หลัง
เลือกไปแล้วคนนั้นไม่มีก็เสีย
เขาเรียกว่ามาติน
ไม่ไม่พี่สั่งสั่งใบบนสั่งใบ
เปลี่ยนป่ะมีเปลี่ยนป่ะจั่วป่ะ
ส่วนหนึ่งใบ
เขาเปลี่ยนไปแล้วเมื่อกี้
เปลี่ยนเหรอ
อืมเฮ้ย
โดนระเบิดเองว่ะ
เออเปลี่ยนคอนเทนต์
โดนเอง
มาแล้วแหกนี่แหละสามใบเนี่ย
ดูอนาคตแล้วกัน
อยู่เฉยๆนะ
ส้มมี defuse หนึ่ง
ไม่มี
นั่นแน่
มี
ด้วยบอกด้วย
เอาไปแล้วเงียบกริบ
กดข้ามตัวเอง
สคริปต์ครับ
อันนี้อันนี้บอกแล้ว
บอกเป็นระยะ
อันนี้บอกแล้ว
บอกแบบเป็นใน
บอกเป็นระยะ
กูเหลืออยู่ใบเดียวในมือ
มีนบเปล่า
ไหนๆก็ดูแล้วหน่อยแล้วกันไอ้เหี้ย
ดูไป
ดูแล้วหน่อยแล้วกัน
มีอะไร
ดูให้เจ็บใจ
ดูลงศพอ่ะ
จนมาเห็นกับตา
ไม่มีอะไร
เออ
เขาบัฟเหรอ
โกหกไอ้เหี้ย
ไปกันแหละไอ้เหี้ย
มันคน
มันต้องยิงสามเมตรเลยเหมือนต่อฝาโลงอ่ะ
เออเด็กเหี้ยแบบนี้เหี้ยแบบนี้
เรียบร้อยไป
อ่ะผมจะให้การ์ดโจมตี
ใคร
นู่น
คนถัดไป
พี่โอ
โอ้ต้องจั่วสองใบ
จั่วใต้กล่อง
ไม่ได้ปลอดภัยนะครับ
ใต้กองน่ากลัวนะ
ไม่มีอะไรแล้ว เราไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ใต้กองน่ากลัวบนกอง
หนึ่ สอง
เมียว
เพราะมีดูมาแล้ว
บ๊ายบาย
ดูมาแล้วไงเมื่อกี้
ตู้ม
เห็นไหมกูบอกแล้วใต้กองน่ากลัวกว่าบนกอง
แตกแตกอีกหนึ่งครับ เหลือผมเหลือพี่เบส
สมโอ
พี่นาแล้วก็
โอ้ยยี่สี่คน
พี่เบสยังไม่ตายเหรอ
ยัง
นึกว่าพี่เบสตายไปนานแล้ว
น่ารัก
จัดไปบีเบ้า
เบ้า
บีเบ้าเอ้ย
พี่ไม่ใช่แค่เลยเหรอ
พี่ไอ้แก้วมันวางยาไว้รอด
มีลง
รอดครับผม
พี่หน่อยเขาเครียดมากอ่ะ
ว่ามือกูน่าจะ
มึงมี defuse อยู่แล้วนั้นไม่ต้องกลัวหรอก
เขาเล่นแบบ poker face อะเล่นแบบไม่บอกใครว่าตัวเองเป็น
ไหนๆก็ไหนๆแล้วสับกองหน่อยแล้วกัน
ให้มันรู้กันไป
ให้มันเฉลี่ย
ให้มันกระจายไปทางอื่นบ้าง
ไป
มา
โยจบหนึ่งใบครับ
แต่ตลกมากเลยนะถ้าพี่เปิดมาแล้วมันเป็นระเบิด
ไม่ไม่มี
จริงเหรอเหรอโอ้ย
อะไรเนี่ย
รอดได้ไงวะ
ผมไม่เสี่ยง ผมจะใช้
การแม่งเยอะไอ้
เปลี่ยนอนาคต
ตาแข็งเลยตาแข็งเลย
จะบอกว่าสามใบเฮีย
ผมไม่เปลี่ยน วางไว้ที่เดิม
แสดงว่าใบที่สองใบที่สามนี่แหละ
จวดหนึ่งใบ
อ๋อ
ไปต่อไปนี่แหละท่านผู้ชม
พี่เบส
ชัวร์เลยใช่ปะ
ไปสอง
ลองดมดู
โอ้กินมันแรงกินมันแรง
แน่
โจมตีไอ้นัท
โจมตีต่อได้ถ้ามีใบเดือน
เคลียร์ไปแล้วเล่นก่อน
เป็นเหี้ยอะไร
defuse มา เออ
ไปต่อ
ช่วยเหลือผมหน่อยครับ
อ่ะขอใคร
random เหรอ
ไม่พี่เลือกได้เลยพี่เบนเลือกเลย
ช่วยเหลือผมหน่อย
ได้
พี่มีน้อง
ไม่มันอยู่ที่ใจพี่อะว่าพี่อยากให้อะไรเขาพี่
ไม่ต้องให้หรอกสุดท้ายมาเป็นศัตรู
เห็นปะสีเขียว
ไม่หิวให้มาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
สีเขียวเรือแตงโม
แล้วไงต่อแล้วไงพี่จั่ว
พี่ก็ต้องจั่วหนึ่งใบ
เยี่ยแต่ถ้าพี่โดนระเบิดพี่ตายนะถ้าพี่ไม่ได้ดี
เกี่ยว
ฮึบ
เกี่ยวเล่นต่อเลยนะ
เฮ้ย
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 เห็นไหมบอกเลยไอ้น้องพี่อ่ะมันมีการเยอะ
เมียวเมียวเมียว ออกไปได้ไงวะอยากจะฆ่ากูใจจะขาดดีนะที่กูขอความช่วยเหลือไป
พี่นัทจวดแล้วตอนนี้ตามพี่โอแล้ว
ล็อกเป้าโจมตีครับ
ล็อกเป็น
เย้เช่
ผมใช้ไม่
ผมใช้ไม้ต่อ
โอ้ย
ผมไม่ยอม
เดี๋ยวแต่แต่เดี๋ยวก่อนนะแล้วเมื่อกี้ไม่รู้กูใส่ถูกอันหรือเปล่า
กูไม่รู้ก็ได้กูจั่วก็ได้
ฮึบ
เฮ้ย
พี่โอช่วยผมหน่อย
เออมีอะไรให้ช่วยมันไม่รู้
มึงอย่ามาฆ่าหรอกจะกูรูดไปเอาคนนู้นรูด
เพราะว่าผมจะทำแบบนี้สองใบคู่กัน ขอจ้ะ
พี่เบส
อะไรก็ได้อะ
ผมผมได้สุ่มหยิบผมได้สุ่ม
ซูมอีกแล้วเหรอ
ใบล่างจัว
เอานี่ฮึบ จั่วฮึบ
เอ้ย
แต่ผมได้ความช่วยเหลือจากพี่เบสมา
เออ
วางไปเลยวางบนเลย
พี่เบสเขาทำไมอ่ะ
สองใบกับการ์ดอีกห้าใบ
วางบนเลย
ไป
ข้างบน
พี่เป้า
จิตใจ
เอเดนเลย เอเดนเลยพี่บ้าว่ะมันมี
เหมือน
เหมือนเลยพี่บ้า
เหมือนคนโดนประหารชีวิต
รู้ทั้งรู้แต่ก็ต้องหยิบ
ไม่ไม่ลงเลยเหรอ
เอาเอา
พี่บ้า เดี๋ยวนะแต่ว่าพี่ถือสองใบ
ถูกต้อง
แล้วไอ้เหี้ย
ขอใครมา
ขอใครมาจำไม่ได้ จำไม่ได้ขโมยไปเรื่อยตอนเนี้ยของจริงนะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ไอ้เหี้ยสลับไปแล้วเหี้ย
ไปชวนคุยอ่ะ
เออ
ไปชวนคุยอ่ะ
สลับไปยังไงเออไม่รู้เลยเอาเดี๋ยวเอ้ยต้องจวดเลยไอ้เหี้ยต้องจวดด้วยดิ
เสร็จแล้ว
โอ้ยไม่จำไม่ได้อยู่
ไม่กลับไปแล้ว
ไหน จวดแล้วเหรอ
โอ้ย
ไอ้เฮียกูว่าเขาลืมจริง ผมจั่วแล้วคุณผู้ชม
เออ
ไป
พ่อมึงตายแม่มึงรอด
ไม่ใช่ของพี่
ไม่ใช่ใช่
ไม่ไม่ใช่ของพี่จริง
ของพี่แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปบนแน่นอน
เฮียเฮียมือเหม็นขนมจีบแบบเนี้ย
ไม่สองก็สามจริง
ห่วยเล่นมาตั้งนานเฮีย
แต่รอดอยู่แล้ว
ให้มันเฮียแตงโม ขอความช่วยเหลือให้แตงโม เอาไปแดกมั้ง
ตอนนี้เราเหลือสามคนเหลือพี่เบส
ครับผม
ระเบิดสองใบกับการ์ดห้าใบกลางๆนะ ถ้าสมมติพี่จั่วตอนนี้ใช่ไหมแล้วจั่วจั่วจั่วปุ๊บการ์ดมันจะไม่เหลืออะไรพี่สับแล้วเพราะมันจะเหลือแต่ระเบิดในกองแล้ว
กูจะเอา
เออไม่เชื่อไม่เชื่อ
คนดื้อคนดื้อ
กูตายแล้วกูดูได้แล้ว
โอ้โห
โอเคโอ้แชทต่อไปได้แล้ว
เล็งเป็นขอบ
รอดเหรอ
เลย
รอดคนลุก
ลุกว่ะ
กูอยากเห็นเขาจั่วไปแรกแล้วโดนเลยอ่ะ
เพียเคห้าสิบ
ต่อให้จั่วหมดอ่ะมันก็มีโอกาสหมด
ใช่มี action มามี action มา
งั้น
ห้าสิบห้าสิบ
รอตอนนี้ข้าม
อุ้ยเป็นเรื่องอะกูบอกเลย
คือถ้าถ้าพี่จั่วแล้วไม่โดนอ่ะยังไงผมจั่วก็โดน
เออยังไงพวกผมโดนแน่
เอาจริงนะนับมาแล้วนั่นใครกู
หยิบออกมาเดี๋ยวน้องดูให้
ได้ได้ได้
เหรอ
ๆจริง ถ้าพี่รอดพี่ชนะเลย
เชี่ยมองไม่เห็น
อุ้ย อย่าลุ้นชิบหาย
ด้วย
รอด
มองข้างหน้าไว้มองข้างหน้าไว้มองตรงนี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 ้มองไว้นะ แม่งลงมาเป็นแสงโบแสงโบ
ไอ้บ้าครับ
ตอนนี้ในกองเหลือสามใบมีระเบิดเหลือแค่ใบเดียว
โอ้โห
สัตว์แล้วนี่ของใคร
ลองป้าโจมตี
เฮ้ย
ไม่โดน
เออ
ว่าผมว่ารอดผมว่ารอด
รอดเออ
สองใบป่ะต้องหยิบสองใบป่ะ
ยังไงก็รอด
ใบเดียว
ไม่โอต้องหยิบสองใบป่ะ
เดี๋ยวขอเปิดทีละใบดิโอ้ยเหี้ยรีบจังเลย
ใบเดียว
ไอ้นี่อย่าเพิ่งเลยมันก็เสนอไป
เดียว
หยุดหยุดหยุด
เต้นเต้นเต้น
เออเต้นเต้น
หยุดใจเย็นๆ
อ่ะรอดใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ยนั่งไม่ติดแล้ว
เอาจริงนะไอ้นี่ก็รอด
ไม่เอาจริงนะ อันนี้จริงๆผมมาเปิดเปิดเปิดได้เลย เพราะว่าผมเปิดมาแล้วแบบไม่ใช่ระเบิดไงก็คือเข้า
ใช่
เอานะคุณผู้ชม
ดูนี่ตรงนี้ของนี้ของนี้
หนึ่งสอง
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยมันสุดท้ายไอ้แม่
ไม่มีเอฟเฟกต์เหรอไม่มีเอฟเฟกต์อะไรหรอ
ไม่มี
คุณผู้ชม
มีแต่สับกองเลยใช้ไม่ได้
เพราะ
ไม่ได้ด้วยเหรอใบ
พี่ใช้คู่กันอ่ะพี่ขโมยการ์ดออกไปก็ไม่ช่วย
มัน
ก็ไม่ช่วยอะไรนะไม่ช่วยอะไรแล้ว วัดดูอย่างเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยตึงเกินไอ้เหี้ยโหด
เกมนี้นะครับเรนน่าเป็นฝ่ายชนะนะครับผมโอ้โห สุดจริงเอาเขาไม่ลงจริงโคตรเดือดวันนี้
แขกรับเชิญชนะ
แขกรับเชิญชนะ
เรามีกันแปดคน
มึงไม่คิดว่าเป็นพวกเดียวเลยตั้งแต่แรกมึงไม่คิดว่าเป็นพวกเดียวเลยตั้งแต่แรกไอ้เหี้ยจะลุมเขาก็ไม่ลุมเล่นแม่งฆ่ากันเองตลอดเวลาเลย
ใช่
ครับผมขอบคุณสถานที่
บอร์ดวิวครับ
ครับผมบอร์ดวิว
นี่เมเจอร์เป็นเก้าชั้นหนึ่ง
อยากรู้ก็กดเข้ามาติดตามที่บอร์ด
ร้านเขาได้ครับ
ครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ให้กับ
Office
อ่า
แล้วก็ช่อง
ช่อง STAYGO ด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ
ครับผม
เจอกันใหม่ อี พี หน้าเราจะเล่นอะไรติดตามเจอกันครับ
ครับผมบ๊ายบาย